ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นไฟฉายคาดหัวนะครับรุ่น M10 ไฟฉายเครื่องบิน M19 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมานะครับส่งมาซ่อมก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็ตอนนี้ได้ทำการซ่อมให้เรียบร้อยนะ แล้วก็กระแสชาร์จเข้าเป็นที่1แอมป์นะครับ กระแสการชาร์จเข้าอยู่ที่1แอมป์นะครับก็เป็นการชาร์จ ถือว่า เร็วแรงกว่า ของเดิมนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยกระแสการชาร์จมันอยู่ที่ 0.5 แอมป์นะครับ กระแสการชาร์จไฟอยู่ที่ 0.5 แอมป์เองนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นกระแส แรงขึ้นนะครับทำให้ชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะว่า ระบบชาร์จเป็นยังไงนะครับตัวนี้ตัวไฟฉายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ต้องแจ้งนะครับก็คือ เรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับที่ใช้งานมานานพอสมควรนะครับแบตเตอรี่เริ่มมีอาการเสื่อมนะครับเพราะว่า แบตเตอรี่ที่มันมากับตัวของมันเองเนี่ย มันเป็นแบตเตอรี่ไม่ค่อยแท้นั่นเองนะครับทำให้ความจุมันลดลงนะครับ ความจุมันไม่เต็มเขาเรียกอะไรไม่เต็มสเปคของมันที่มันควรจะเป็นนะครับ ก็อันนี้ก็คือถ้าเปลี่ยนได้ก็โอเคนะครับมันก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับแต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้แหละครับแต่ว่ามันก็จะเริ่มเสื่อมแล้วแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าระบบชาร์จเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือ อะแดปเตอร์ที่เราจะเสียบนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์ตัวนี้มันมีระบบ บอกโวลต์กับบอกแอมป์นะครับการชาร์จไฟเข้าเนาะ <coughs> เดี๋ยวมาลองเปิดดูก่อนให้แบตเตอรี่ มันคลายประจุออกบ้างนิดหน่อยจะได้รู้ว่ามันชาร์จแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือผมชาร์จไฟไว้จนเต็มแล้วแหละนะครับ แต่ชาร์จแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าตัว รุ่นเนี่ยที่มันออกแบบมาเนี่ย มันขึ้นว่า 100% 75% 50% 25% นะครับ ทำไมตัว บอกระดับแบตถึงบอกไม่ตรงนะครับ แต่ถ้าเราเบาโหมด เดี๋ยวก็เต็มเดี๋ยวก็ไม่เต็มนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าระบบมันรวนจากอะไรนะครับอันนี้ขึ้นเต็มแล้ว <laughs> อันนี้ขึ้น4ขีดเต็มเลยเมื่อกี้เหลือ3ขีดนะครับ พอเปลี่ยนโหมดปุ๊บเหลือ3ขีด งง <laughs> ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากหรอกครับแค่เอาไว้บอกระดับแบตคร่าวๆนะครับ นี่นะ อันนี้ที่มันเสียก็คือตัวระบบชาร์จไฟมันนั่นเองนะครับ เปิดแป๊บเดียวระดับ4หายไปเหลือ3 ก็ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับเรื่องระดับไฟนะครับ เวลาใช้งานมันก็ต้องมีลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเนี่ยมันขึ้น3บ้าง4บ้าง นะครับ3จุดบ้าง4จุดบ้างนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมัน นะครับ เดี๋ยวมาลองดูการระบบการชาร์จนะครับอันนี้เป็นหัวชาร์จเดิมนะครับเป็นสายชาร์จเดิมที่ลูกค้าส่งมานะครับ นี่นะ นี่นะครับเริ่มชาร์จแล้ว พอไฟชาร์จเข้าก็จะกระพริบนี่นะครับ ไฟเข้าอยู่ที่5โวลต์นะครับ 0.98 ก็ตีสัก1แอมป์โดยประมาณนะ นี่นะครับ เดี๋ยวลองถอดให้ดู เห็นแบบเรียวๆกันเลย นี่นะครับ เสียบเข้าปุ๊บ นี่ นะครับ ก็กระแสไฟถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็คือขาดอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องแบตเตอรี่นั่นเองนะ ยังไม่เปลี่ยนยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับ มันก็จะ runtime เปิดการใช้งานได้นานขึ้น นะครับดีกว่า นะ อันนี้คือแบตเตอรี่มันยังมีไฟสถานะที่เต็มอยู่นะครับพอเราเสียบชาร์จไปปุ๊บกระแสไฟ มันก็จะเริ่มลด drop ลงนะครับเนื่องจากตัวแบตเตอรี่ยังมีประจุ นะครับมีประจุอยู่ที่เยอะพอสมควรนะครับ เวลาชาร์จปุ๊บมันเริ่มเต็มปุ๊บกระแสตรงนี้จะเริ่ม drop ลง นะครับ drop ลงเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหม เริ่ม drop ลงนะครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ยังมีประจุอยู่เยอะพอสมควรนะครับ <coughs> โทษทีครับพอดีช่วงนี้ เพิ่งจะหายจากไข้นะครับก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่านะครับแต่ไม่มีไข้นะ มีน้ำมูกปวดหัวเวียนหัวอะไรเงี้ย นะครับแต่ไม่มีไข้ อันนี้ก็คือหายเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็รีวิวเห็นไหมมันก็จะเต็มไปเรื่อยๆนะครับกระแสตรงนี้ก็จะ drop ลง นะครับ โอเค ก็อุ้ย <coughs> ก็รีวิวไว้เพียงคร่าวๆนะครับว่าตัวไฟฉายได้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะแล้วก็ได้ กระแสการชาร์จที่แรงขึ้นนะครับเป็น1แอมป์นะครับ ฟังก์ชัน2ปุ่มกดได้ทั้งคู่นะครับ จริงๆ2ปุ่มนี้กดปุ่มไหนก็ได้นะครับมันก็เป็นการปรับโหมดนั่นเอง นะ ปรับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเป็นฟังก์ชันเดียวกันนะครับ โอเคครับสำหรับไฟฉายเครื่องบิน M19 นะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาเจ้าของไฟฉายได้แล้วนะก็ พี่ๆท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-423-2399 ก็ได้นะครับช่างมิ้นครับ ยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ